บทที่ 45 พี่เลี้ยงหลิวพูดเบาๆแต่หนานกงเย่ก็เข้าใจทันที คุณย่ารู้สึกหงุดหงิดที่ห้องเรียนของเธอในตอนเช้า เธอจึงเรียกแม่และพยายามแสดงความโกรธด้วยข้ออ้างต่างๆ แต่ข้อบกพร่องเพียงประการเดียวในแม่คือเรื่องทายาท เธออายุ9 ขวบ และแม่ของเธอไม่ได้ให้กำเนิดลูกอีกคนมา9 ปีแล้ว บ้านที่สองนั้นสั่นคลอนมาก มีเพียงพี่ชายของฉัน ลูกชายคนโตที่ป่วยเป็นโรคทางสมอง และตัวเธอเองก็เป็นลูกสาว มันไม่ง่ายเลยที่คุณย่าจะอดทนกับสิ่งนี้มาเป็นเวลา9 ปี คุณย่าคงจะบอกว่าแม่ไม่สามารถมีลูกได้อีกแล้ว และแนะนำให้เธอพาอนุไปหาพ่อก่อนหน้านี้ เพื่อที่เขาจะได้มีลูกมากขึ้น แต่ด้วยความที่พ่อหัวดื้อรั้นพอๆกับแม่ของฉัน เขาจะเห็นด้วยได้อย่างไร แน่นอนว่าพวกเขาจากกันด้วยเงื่อนไขที่ไม่ดี เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ใบหน้าของหนานกงเย่ก็ดูน่าเกลียด ในความเป็นจริง เธอรู้ด้วยว่าทำไมนางหลินถึงมีลูกลำบาก ชาติที่แล้วหลังจากที่เธอสูญเสียลูกชายเธอก็เจ็บปวดใจมาก จึงปล่อยร่างกายไม่ดูแลตัวเอง ในเวลานี้ป้าหลิวเองที่ร้องไห้ และขอร้องให้เธออย่าทำร้ายตัวเองแบบนี้ และยังเผยอีกว่าสาเหตุที่ทำให้การมีลูกยาก คือการไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ส่งผลให้มีลูกยากในภายหลัง ป้าหลิวแนะนำเธอว่าผู้หญิงไม่ควรทำผิดต่อตัวเอง ไม่ต้องพูดถึงการทำร้ายตัวเองสำหรับบางสิ่งหากคุณทำผิดก็อย่าทำให้ตัวเองเสียใจ เมื่อนึกถึงใบหน้าที่น่าเกลียดของนางหลินในวันนี้ หนานกงเย่ก็อดไม่ได้ที่จะกำหมัดแน่น เธอต้องรักษาพี่ชายของเธอ มันจะไม่เสียโอกาสที่เธอได้มาเกิดใหม่ ไม่เพียงแค่นั้น เธอยังอยากให้แม่มีลูกอีกคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เธอก็จะรักเขาอย่างดี ในกรณีนี้ ชะตากรรมของแม่เธอจะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนใช่ไหม ในชีวิตก่อนของเธอ เธอทำได้เพียงเฝ้าดูโศกนาฏกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น ต่อหน้าต่อตาเธออย่างช่วยไม่ได้ แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะต่อต้าน ในชีวิตนี้ด้วยทักษะทางการแพทย์ของเธอ เธอจะสามารถรักษาร่างกายของแม่ได้อย่างแน่นอน และปล่อยให้เธอให้กำเนิดหลินเอ๋อที่มีสุขภาพดีอีกครั้ง หลังจากตัดสินใจแล้ว หนานกงเย่ก็ออกจากห้องของพี่เลี้ยงหลิว และไปที่ห้องของนางหลิน ใครจะคิดว่านางหลินไม่ได้อยู่ที่นี่ และแม้แต่หนานกงซินก็ไม่ได้อยู่ในลานเฉียนหยุน คุณหนูสาม สาวใช้ชั้นหนึ่งของหลินทักทายเธอด้วยรอยยิ้ม คุณชายรองไปเล่นในสวน นายหญิงรองเพิ่งถูกเรียกไปโดยนายหญิงใหญ่ ดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับงานเลี้ยงวันเกิดของนายหญิงผู้เฒ่า ไม่เป็นไร ฉันจะรอที่นี่สักพัก หนานกงเย่โบกมือ รูอี้ก็ส่งสาวใช้ตัวน้อยไปรินชาให้หนานกงเย่ทันที ไม่นานนางหลินก็กลับมาพร้อมเหยียนเนียง ท่านแม่ หนานกงเย่เดินเข้าไปหาเธอทันที และโอบแขนรอบตัวนางหลิน ทำไมป้าสะใภ้ถึงเรียกแม่ไป นางหลินขมวดคิ้วเล็กน้อย แต่เมื่อเธอเห็นลูกสาวของเธอ คิ้วของเธอก็ยืดออกทันที ป้าของคุณเรียกไปเรื่องงานวันเกิดของเธอ และอีกครึ่งเดือนก็จะเป็นวันเกิดของคุณย่าของคุณ จะมีการพบกับขุนนางและสมาชิกครอบครัวผู้มีเกียรติมากมาย และป้าของคุณทำคนเดียวไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงขอให้อาสะใภ้คนที่สามและฉันช่วยจัดงานเลี้ยง เมื่อพูดเช่นนี้แล้วเธอก็หยิบป้ายคำสั่งเข้าห้องเก็บของออกมาแล้วพูดว่า ป้าสะใภ้คนโตของคุณวางแผนที่จะแบ่งงานให้สมาชิกในครอบครัว งานเลี้ยงจัดขึ้นที่ห้องดอกไม้ของห้องโถงหรงอัน และเธอก็ทิ้งเรื่องการจัดห้องโถงดอกไม้และงานเลี้ยงให้กับนางหลิน นางหลินไม่คาดคิดมาก่อนว่านางเจ้าจะมอบความรับผิดชอบอันหนักหน่วงให้กับเธอ จนถึงตอนนี้ฉันยังรู้สึกภูมิใจอยู่นิดหน่อย หนานกงเย่ไม่สามารถซ่อนความประหลาดใจของเธอได้ นี่เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในชีวิตก่อนของเธอ ลองคิดดูอีกครั้งอาจเป็นเพราะพี่ชายของฉันในชาติที่แล้วจากไป และแม่ของฉันก็จมอยู่กับความโศกเศร้า แน่นอนว่าป้าสะใภ้ไม่สามารถรบกวนให้เธอจัดงานเลี้ยงวันเกิดได้ ท่านแม่ หนานกงเย่โน้มตัวเข้าหานางหลินอย่างอ่อนหวาน อย่าให้เหนื่อยเกินไป อาเย่ของเราเก่งมากและรู้วิธีดูแลแม่ นางหลินยิ้มเบาๆและลูบผมลูกสาวของเธออย่างอ่อนโยน มีความอบอุ่นในดวงตา บทที่ 46 แน่นอนท่านแม่โปรดไว้วางใจเย่เอ๋อตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หนานกงเย่ตบหน้าอกของเธออย่างภาคภูมิใจ คว้าข้อมือของหลินด้วยรอยยิ้มแล้วพูดว่า ท่านแม่ทุกวันนี้เย่เอ๋อกำลังศึกษาหนังสือทางการแพทย์ที่ท่านให้มา ขอเย่เอ๋อตรวจชีพจรหน่อย เธอยิ้มน่ารักจับมือนางหลินแล้วเขย่าเบาๆ เมื่อเห็นเธอแบบนี้นางหลินก็หัวเราะแล้วพูดว่า ได้ แล้วเธอก็ถูกหนานกงเย่ดึงไปนั่งอยู่บนตั่งด้วยกัน หนานกงเย่ใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้เพื่อวางข้อมือของนางหลิน นิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางที่วางอยู่บนข้อมือของหลิน ใบหน้าของเธอก็มืดลง ชีพจรของแม่ปั่นป่วนมากราวกับว่าเธอเป็นป่วยมาก หนานกงเย่ตรวจอย่างระมัดระวังอยู่พักหนึ่ง เพียงเพื่อพบว่านางหลินกำลังทุกข์ทรมานจากขาดชี่และภาวะขาดเลือด สภาพร่างกายของสตรีนั้นเย็นโดยธรรมชาติ และการขาดหยางและหยินที่มากเกินไปของแม่ทำให้วังเย็น เมื่อแม่ของเธอให้กำเนิดตัวเธอ มีการคลอดบุตรที่ยากลำบากและเสียเลือดมากเกินไป ส่งผลให้ขาดชี่และเลือดอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้วังเย็นกลายเป็นอาการปัจจุบัน คนที่เป็นโรควังเย็นและขาดเลือดมักมีอาการเช่นนี้ ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ในปกติ หนานกงเย่เม้มริมฝีปากของเธอ ดูเหมือนว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้แม่ของเธอมีบุตรยากมาหลายปี โรคขาดชี่และขาดเลือดในวังนี้หายยาก แต่ด้วยทักษะทางการแพทย์ของหนานกงเย่ มันเป็นเรื่องง่าย เธอคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วพูดว่า แม่คะคุณเป็นโรคขาดเลือด เย่เอ๋อจำได้ว่ามียาสำหรับการปรับสภาพ เขียนไว้ในหนังสือทางการแพทย์ เมื่อเย่เอ๋อกลับไปจะไปต้มยา และขอให้อันเนียงนำยามาให้ เธอไม่ได้พูดถึงการขาดชี่ เธอแค่พูดถึงการขาดเลือด ซึ่งค่อนข้างสอดคล้องกับสภาพร่างกายของนางหลิน แม้ว่านางหลินจะไม่รู้ทักษะทางการแพทย์ใดๆ แต่เธอเติบโตมาในครอบครัวหลิน และรู้วิธีการรักษาขั้นพื้นฐาน เมื่อได้ยินว่าเธอเป็นโรคขาดเลือด เธอรู้ว่ายาที่เตรียมไว้นั้นไม่เป็นไร แม้ว่าคนธรรมดาจะดื่มก็ตาม ดังนั้นเธอจึงยิ้ม ดื่มดื่มดื่มแน่นอน อาเย่ต้มยาเองแม่จะไม่ดื่มได้อย่างไร ในเวลานี้หนานกงซินรีบวิ่งเข้ามา และสาวใช้ชิงหยาก็ตามมาด้วยอาการหอบ เมื่อเห็นแม่และน้องสาวของเขาหัวเราะอย่างมีความสุขด้วยกัน เขาก็ถามอย่างสงสัย ท่านแม่น้องสาวพวกคุณกำลังพูดถึงอะไรกัน ที่ทำให้แม่มีความสุขมาก เขารีบบีบไปทางอีกด้านหนึ่งของหนานกงเย่และมองดูพวกเขาอย่างคาดหวัง เมื่อเห็นว่าเขาเหงื่อออกมากจากการเล่น หนานกงเย่ก็รีบหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาเช็ดเหงื่อให้พี่ชายของเธออย่างระมัดระวัง แล้วยิ้มอย่างลึกลับ ฉันจะไม่บอกคุณ น้องสาวบอกฉันหน่อยสิ หนานกงซินรบเร้าอย่างไม่เต็มใจ นางหลินมองจากด้านข้าง รู้สึกว่าลูกชายและลูกสาวรักกันดี และอดไม่ได้ที่จะยิ้ม ในลานเฉียนหยุนมีความสามัคคีและความสุข แต่ในอีกด้านหนึ่งของคฤหาสน์หนานกง ทันทีที่นางฮวงกลับมาที่ลานหลานชานของเธอ ใบหน้าของเธอก็ซีดเซียว เธอก็โยนป้ายคำสั่งเข้าห้องเก็บของในมือลงพื้นอย่างเกลียดชัง บ่นกับพี่เลี้ยงเด็กและสาวใช้ส่วนตัวอี้หลิงว่า ให้ตายเถอะ นายหญิงเจ้าช่างโง่เขลาจริงๆ เธอมอบงานสำคัญเช่นนี้ให้กับนางหลินผู้ขี้แพ้คนนั้น แต่ขอให้ฉันรับผิดชอบเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนี้ ฉันไม่ต้องการที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ด้วยนิสัยขี้ขลาดของนางหลิน เธอจะรับผิดชอบได้หรือไม่หากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น งานของนางหลินเกี่ยวข้องกับการพบปะสังสรรค์ ดังนั้นเธอคงจะมีความสุขมาก เธอจะเป็นเหมือนตัวเธอได้อย่างไร พวกเขามันก็แค่กลุ่มคนสกปรก ในใจของเธอนางฮวงรู้สึกว่านางเจ้าดูถูกเธอ ดังนั้นเธอจึงให้ผู้แพ้อย่างนางหลินได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่สำคัญ เธอกระชับผ้าเช็ดหน้าและกัดฟันด้วยความโกรธและดุร้าย นายหญิงสาม ป้าฝางรีบหยิบป้ายคำสั่งห้องเก็บของนั้นขึ้นมา นี่คือป้ายคำสั่งห้องเก็บของ ถ้าป้ายพัง คุณจะอธิบายให้นายหญิงผู้เฒ่าและนายหญิงใหญ่ว่าอย่างไร ในตอนแรกนางห่วงรู้สึกกังวลเล็กน้อย แต่หลังจากได้ยินสิ่งที่ป้าฝางพูด ในที่สุดเธอก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่เธอก็พูดอย่างหนักแน่น ใครจะสนใจมัน นายหญิงสามของฉัน ป้าฝางรีบดึงนางห่วงเข้าไปในบ้าน จากนั้นขอให้อี้หลิงเฝ้าประตู แล้วลดเสียงลงแล้วพูดว่า นายหญิงสามคุณจำได้หรือเปล่า ยังจำเหตุการณ์เมื่อ3 ปีที่แล้วได้ไหม ที่นายหญิงสามสับเปลี่ยนของมาจากห้องเก็บของ พวกเธอจะค้นพบมันไหม3 ปีที่แล้ว การแสดงออกบนใบหน้าของนางฮวงก็แข็งทื่อทันที ประมาณ3 ปีก่อน หนานกงห้าว พ่อสามีของเธอเสียชีวิตและบ้านก็วุ่นวายมาก ในเวลานั้นเธอคิดว่าชายชราเสียชีวิตแล้ว และเธอกลัวว่าครอบครัวจะแยกจากกัน เมื่อระยะเวลากตัญญู3 ปีสิ้นสุดลง ด้วยกลัวว่าจะมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในอนาคต เธอจึงแอบเปลี่ยนของสะสมล้ำค่าหลายชิ้นจากห้องเก็บของมาเป็นของส่วนตัว แต่ใครจะคิดว่าหลังจากช่วงเวลาแห่งการกตัญญู3 ปี จักรพรรดิก็ออกพระราชโองการ และส่งหนานกงฉินกลับมายังเมืองหลวง และยังแต่งตั้งให้เขาเป็นขุนนางระดับสูงอีกด้วย อาจกล่าวได้ว่าเขาเจริญรุ่งเรืองและทั้งครอบครัวก็มีความสุข ผ่านไป3 ปีเธอก็ลืมเรื่องนี้ไปนานแล้ว เป็นไปไม่ได้เรื่องนี้เกิดขึ้นนานมากแล้ว ถึงแม้จะมีคนเจอก็ตาม ใครมีหลักฐานว่าฉันเป็นคนเปลี่ยน แล้วฉันจะต่อสู้จนถึงที่สุด นอกจากนี้นางหลินยังโง่มาก ฉันเกรงว่าเธอจะไม่สามารถค้นพบมันได้เลย เธอไม่มั่นใจในหัวใจของเธอ เธอรู้ว่าหากจับได้ว่าของเหล่านั้นเป็นของปลอม นางซูคงจะโกรธมาก หากพวกเขาตรวจสอบอย่างรอบคอบ พวกเขาอาจจะพบจริงๆ ยิ่งนางห่วงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งวิตกกังวลมากขึ้นเท่านั้น และยังมีร่องรอยของความกลัวที่แพร่กระจายอยู่ในใจของเธออีกด้วย บทที่ 47 วันรุ่งขึ้นหนานกงเย่ตื่นแต่เช้าเขียนใบสั่งยา และขอให้อันเนียงไปที่ร้านขายยาเพื่อรับยาตามใบสั่งยา จากนั้นเธอและหนานกงซิน พี่ชายของเขาไปที่ห้องโถงหลงอันเพื่อแสดงความเคารพนางซู แต่สาวใช้กลับหยุดพวกเขาไว้ คุณชายรองคุณหนูสามโปรดหยุดก่อน สิ่งนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนัก หนานกงเย่เลิกคิ้วเล็กน้อย เกิดอะไรขึ้น แต่หนานกงซินอดไม่ได้ที่จะแสดงความดีใจ และแทบรอไม่ไหวที่จะดึง หนานกงเย่ออกไป น้องสาวเรากลับกันเถอะ สาวใช้ยืนขึ้นเธอยืดอกแล้วพูดอย่างมั่นใจ นี่คือสิ่งที่นายหญิงผู้เฒ่าสั่งมา วันนี้คุณชายและคุณหนูทุกคนไม่ต้องมาแสดงความเคารพ ในเวลานี้หนานกงเซิงคุณชายใหญ่และผู้ติดตามก็เข้ามา แต่พวกเขาก็ถูกสาวใช้หยุดไว้ด้วย หนานกงเซิงมองเข้าไปในห้องโถงหลงอัน ดวงตาของเขาไหวเล็กน้อย และในที่สุดก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน อาเย่คุณควรไปโรงเรียนส่วนตัวแต่เช้า จากนั้นเขาก็พูดกับหนานกงซิน อาซินคุณก็กลับไปด้วย ค่ะพี่ชาย หนานกงเย่และหนานกงซินตอบรับพร้อมกัน สองพี่น้องแยกทางกันที่สี่แยกถัดไป เมื่อมองไปที่ร่างที่ถอยกลับของพี่ชายของเธอ หนานกงเย่ก็กระซิบกับชุยเอ๋อที่อยู่ข้างๆเธอ ชุยเอ๋อไปดูสิว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องโถงหลงอัน ชุยเอ๋อรับคำอย่างรวดเร็ว เมื่อหนานกงเย่มาถึงห้องเรียน ลูกพี่ลูกน้องของเธอทั้งหมดก็มาถึงแล้ว ยกเว้นซูชิงผิงที่ยังมาไม่ถึง หนานกงเย่เหลือบมองที่นั่งของซูชิงผิง จากนั้นจึงนั่งลงบนที่นั่งของเธอเองและเตรียมพร้อมสำหรับชั้นเรียน หนานกงหลินกำลังคุยหนานกงเฉิงถามว่า พี่สาวท่านย่าไม่ยอมให้เราไปคารวะ เธอไม่สบายหรือเปล่า พี่สาวฉันรู้สึกไม่สบายใจมาก เราควรกลับไปดูท่านย่าไหม หนานกงเฉิงคุยกับเธออย่างอดทน จนกระทั่งฟางอยู่เดินเข้าไปในห้องเรียน คุณหนูกรุณาเปิดการบ้านของคุณ ก่อนที่ฟางหรูจะพูดจบ ซูชิงผิงก็เดินเข้ามาจากประตูด้วยความตื่นตระหนก และพูดอย่างอับอาย ขอโทษด้วย ฉันมาสายเพราะ ฟางอยู่ไม่ต้องการฟังเหตุผลของเธอเลย เขาแค่โบกมือแล้วพูดว่า ไปนั่งที่ของคุณ ซูชิงผิงรู้สึกอับอายและเงียบไป ความโกรธแวบวาบขึ้นมาภายใต้ดวงตาของเธอ และเธอก็รีบไปที่ที่นั่งของเธออย่างหดหู่ใจ เมื่อนั่งลงสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องโถงหลงอันก็เข้ามาในใจ ในเวลานั้นเธอกำลังรอนางซูอยู่ จู่ๆป้าหวางก็เข้ามารายงานว่า ชินเอ๋อสาวใช้ของนายที่สี่กำลังตั้งท้อง นางซูโกรธมากจึงรีบเรียกหาชินเอ๋อและนายคนที่สี่มาเข้าพบ เธอยังไม่ได้ออกมา แต่กลับซ่อนตัวอยู่หลังม่านและเฝ้าดูทุกสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป เธอเห็นว่าฉินเอ๋อพูดทั้งน้ำตา ว่าเธอไม่ต้องการทำลายชื่อเสียงของนายคนที่สี่ ดังนั้นเธอจึงเต็มใจที่จะกินยาทำแท้ง เธอเห็นว่าหนานกงชิงดูไม่มีความสุข และสงสารเธอหลังจากเห็นสิ่งนี้ เธอดื่มยาทำแท้งในชามอย่างเด็ดเดี่ยว จากนั้นเธอก็ล้มลงกับพื้นอย่างอิดโรยพร้อมกับรอยยิ้มเศร้าๆบนใบหน้าของเธอ เขาประคองเธอไว้ในอ้อมแขนและถามด้วยความรักว่าเจ็บมากไหม หลังจากออกจากห้องโถงหลงอันแล้ว หลิวหลงก็ถอนหายใจด้วยอารมณ์ นายคนที่สี่มองดูเหมือนเป็นคนดี ฉันไม่ได้คาดหวังให้เขาเป็นคนแบบนี้ เขาเป็นคู่ครองที่ไม่ดีจริงๆ แต่ซูชิงผิงไม่ได้จริงจังกับมัน เธอยกมุมปากขึ้นเล็กน้อย และคิดถึงข้อมูลที่เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับหนานกงชิงเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา แน่นอนว่าหนานกงชิงคนนี้จิตใจอ่อนไหวและง่ายต่อการจัดการ หากเธอปีนเตียงขึ้นไปหาเขา เธอก็จะได้รับส่วนแบ่งจากความรุ่งโรจน์และความมั่งคั่งของคฤหาสน์หนานกงด้วย บทที่ 48 จู่ๆซูชิงผิงก็นึกถึงแม่เลี้ยงของเธอ ผู้หญิงเจ้าเล่ห์คนนั้นที่พ่อของเธอหลงไหล และต้องบอกว่าแม่เลี้ยงเก่งมากในการบงการผู้คน ถ้าเธอสามารถเป็นเหมือนแม่เลี้ยงเธอได้ ซูชิงผิงก็หัวเราะอย่างเย็นชาในความคิดนี้ หัวใจราวกับว่าความรุ่งโรจน์และความมั่งคั่งอยู่ตรงหน้าเธอแล้ว เธอต้องวางแผนอย่างรอบคอบ หลังเลิกเรียนเมื่อหนานกงเย่กลับมาที่โม่จูหยวน ชุยเอ๋อก็รออยู่ที่หน้าประตูของเธอแล้ว คุณหนูสาม ชุยเอ๋อรีบทักทายเธอ และหนานกงเย่ก็ขยิบตาให้เธอ แสดงว่าให้เธอเข้าไปในบ้านก่อนค่อยพูด หลังจากเข้าไปในบ้าน หนานกงเย่ก็นั่งลงแล้วพูดว่า มาคุยกันเถอะ เมื่อคิดถึงผลการสืบของเธอ ใบหน้าของชุยเอ๋อก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและพูดอย่างเขินอาย คุณหนูสามฉันได้ยินมาว่าคุณไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในห้องโถงหรงอันตอนเช้า เป็นเพราะฉินเอ๋อสาวใช้ของนายคนที่สี่มี เธอรู้สึกเขินอายมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่เธอพูด และแทบจะไม่สามารถพูดต่อได้ อันเนียงรู้ทันทีว่าชุยเอ๋อต้องการพูดอะไร และรีบดุว่า ชุยเอ๋อคุณจะบอกเรื่องนั้นกับคุณหนูได้อย่างไร คุณหนูยังเด็กอยู่ พี่เลี้ยงไม่เป็นไร ฉันอยากรู้ หนานกงเย่ อนุญาต แต่เธอพูดอย่างมีความหมายว่า รู้ก่อนดีกว่ามารู้ทีหลัง อันเนียงไม่ได้พูดอะไรอีกหลังจากได้ยินสิ่งนี้ ชุยเอ๋อสงบลงและพูดต่อ ชินเอ๋อสาวใช้ของนายคนที่สี่กำลังตั้งครรภ์ แต่นายคนที่สี่ยังไม่ได้แต่งงาน ถ้าเขาให้กำเนิดบุตรคนโต มันจะทำลายชื่อเสียงของนายคนที่สี่ ชินเอ๋อและนายคนที่สี่กำลังมีความรัก เธอกังวลอย่างมากและทนกับการเสียชื่อเสียงของเขาไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงสมัครใจกินยาทำแท้ง ในตอนท้ายของประโยค ชุยเอ๋อเกือบจะตายด้วยความละอายใจ เธอรู้ว่านายที่สี่ไม่น่าเชื่อถือ แต่เธอไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะไม่น่าเชื่อถือขนาดนี้ หนานกงเย่อดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ย เขาจะน่ารักขนาดนี้ได้ยังไง แล้วเด็กคนนั้นไม่มีทางจะได้เกิดมาอยู่แล้ว แม้ว่าเธออยากจะเก็บมันไว้ แต่ท่านย่าก็คงไม่ยอม ถ้าเธอให้กำเนิดลูกจริงๆมันจะทำลายชื่อเสียงของอาซีและชื่อเสียงของตระกูลหนานกงทั้งหมด แทนที่จะรอให้คนอื่นลงมือ เธอก็ชิงดื่มยาทำแท้งเสียก่อน และอาจดึงดูดความสงสารของอาสีด้วยซ้ำถ้าเช่นนั้นแผนของฉินเอ๋อก็ไม่ผิดจริงๆหนานกงเย่วิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างเหตุการณ์นี้ อย่างเรียบง่ายและชัดเจน อี้เหมยและชุยเอ๋อต่างก็มองที่หนานกงเย่ด้วยความประหลาดใจ โดยคิดว่าคุณหนูสามฉลาดจริงๆและพวกเขาไม่ได้รู้สึกด้วยซ้ำว่าเธออายุเพียง9 ขวบเท่านั้น หนานกงเย่หรี่ตาลงและคิดว่า ชินเอ๋อนี้เป็นพรสวรรค์จริงๆมีการตัดสินใจที่รวดเร็วกล้าแสดงออก และรู้วิธีที่จะคว้าใจผู้คน ดังนั้นเมื่ออาสีแต่งงานในชีวิตที่แล้ว เธอก็ยังสามารถเจริญรุ่งเรืองได้ คุณหนูสาม จู่ๆชุยเอ๋อก็พูดอีกครั้ง เมื่อวันที่คุณสั่งให้คนตรวจสอบคุณหนูซู และฉันก็ได้ผลลัพธ์มาแล้ว เร็วขนาดนี้เลยเหรอ หนานกงเย่มองไปที่ชุยเอ๋อโดยไม่คาดคิด และพูดว่า เล่าให้ฉันฟัง ชุยเอ๋อหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดว่า ขณะนี้คุณหนูซูอยู่ที่ลานด้านข้างของห้องโถงหลงอัน เธอพาสาวใช้ส่วนตัวชื่อหลิวหลงมาเพียงเท่านั้น หญิงชรามอบปันเซี่ยสาวใช้ชั้นสองของเธอให้กับคุณหนูซู เพื่อดูแลชีวิตประจำวันของเธอชั่วคราว เมื่อคืนบ่าวไปคุยกับปันเซี่ย และปันเซี่ยไม่ค่อยพอใจคุณหนูซู โดยบอกว่าเธอตระหนี่และไม่ได้ให้รางวัลมากนัก เธอยังบอกด้วยว่าคุณหนูซูแอบติดสินบนบ่าวที่ดูแลแขกที่ประตูด้านข้าง และไปจำนำของบางสิ่งข้างนอก ชุยเอ๋อพูดต่อไปแต่หนานกงเย่ไม่เปลี่ยนสีหน้า แต่ในใจเธอค่อนข้างพอใจกับการข่าวนี้ ผู้หญิงคนนี้มีพรสวรรค์ที่มีประโยชน์จริงๆหลังจากที่ชุยเอ๋อเสร็จสิ้นรายงานของเธอ หนานกงเย่ก็ให้คำแนะนำใหม่แก่เธอ ชุยเอ๋อคุณทำได้ดีมาก จับตาดูคุณหนูซูต่อไป และพยายามติดสินบนปันเซี่ย